ชาวประมง ฮาโกดาเตะเป็นเมืองสองฝั่งทะเล
おはようございます。
Nice to egg
はい、ありがとうございます。
เมนไทโก ไข่ปลาแซลมอน ต้องจับ อันนี้จะเป็นพวกขนมปัง มีบัน เราทานเสร็จปุ๊บ เมื่อ finish have a good day I'm finished. เมื่อวานผ่านมา สว่างไสวเชียว มี Chinese cuisine พวกวีแกนวังไอ้มังสวิรัติก็มี ไว้แบบหลบภัยพวกคลื่นสึนามิอะไรพวกเนี้ย ระหว่างเดินมา เจอแมวตก ตบซับอยู่หนึ่งตัว ระหว่างทาง นายกไข่
คุยกันหน่อย กินไปลูก น้องไปกินไป ดูหน้าเชีย มีน้องไฝ นี่เราเดินเรื่อยๆเลยเนาะจากโรงแรม
อืม
เฮ้ย ข้างหน้าคือ สถานีรถไฟฮาโกดาเตะเนาะ แล้วซ้ายมือมีลอสัน อันนี้น่าจะเป็นตลาดปลาใช่ปะป๊า
ใช่
เออ แต่คงไม่สามารถ กินอะไรต่อได้ละ
อืมตอนนี้เราเดินมาถึงอะไรนะ Hakodate morning market
ตลาด เช้า morning market เข้าไปดูตีสนึง
อันนี้เราเดินจากลาวิต้ามาน่าจะประมาณสัก600-700 เมตรประมาณนี้ แต่มาสายแล้วก็
เออเขาเก็บกันหมดละ
ไม่มีอะไรแล้ว ยังมีอยู่แหละแต่ว่า มีไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม อืม
มีร้านหอยเชลล์
อ๋อ อันเนี้ยเหรอ
เหมือนจะมีข้างใน เข้าไปดูกันไหม
อืม
เข้าไปดูข้างในว่า มีอะไรเหลือไหม อีกอย่างหนึ่งวันนี้วันธรรมดาด้วย
อืม ก็นักท่องเที่ยวไม่ได้เยอะ
ไม่ใช่วันหยุด อาจจะน้อยหน่อยตลาดก็จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
อ๋อ เงียบเลย อืม นี่ สี เจ็บดีแท้
จริงๆก็เหมือนมหาชัยแต่ว่าต่างกันตรงที่ วัตถุดิบที่ไม่เหมือนกัน
อืม มีพวกผักดองต่างๆเนาะ มีหมด อืม เงียบเลย อืม
เมนไตโกะ ไข่ปลาแซลมอน
อันนี้
อืม หนึ่งก็ต้องมีใบ certificate อันนี้เป็นเหมือนซุปเปอร์เลย Hakodate morning market square มีครับแต่บังเอิญเป็นคนที่ไม่ ดูสวย มีไข่ปลาแซลมอน แต่ปลาแซลมอนที่นี่มันจะนักท่องเที่ยว เวลามาแล้วนั่งรับประทานก็จะมี สักพักนึงเดินออกแล้ว ไม่ค่อยมีอะไร การเดินทางเราจะเดินทางไป เริ่มต้นกันที่สถานีฮาโกดาเตะ bus station โดยสารไปทั้งหมด 11 stop 110 เยน
40
240 เยน หนึ่ง หมายเลข19โตมิกาวะ รถเพิ่งออกไป มาอีกทีหนึ่งคือเที่ยง59รถ เดี๋ยวเข้าไปอยู่หลบ
เป็นสถานีค่ะ
ข้างนอกนี่เย็น
ข้างนอกคานาวมาก
ลมแรง แล้วก็วัดหมายเลขที่เท่าไหร่นะ
บัสหมายเลขต้องหมายเลข1
ไม่ อีกสายหนึ่ง25 25เที่ยง04เดี๋ยวเราเข้าไปหลบข้างในก่อนค่อยเดินออกมา เย็น Thank you. Thank you.
โอ้โหตอนนี้ฝนตกนะคะ
โกเรียวคาคุ วันฝนตก หัวมุมมีร้านนี้ด้วย Adult หนึ่ง เหมือนเวลาเราไปเดินเนี่ย ก็มี ดาว5เฉก เดี๋ยวเรา ขึ้น ไปบนหอคอย
ไปไหนมา
ของโกเรียวคาคุโคเอ็น ต้นนะ จุดชมวิว ด้านนี้จะเป็นเขา อันนั้นข้างหน้าจะเป็นเตเมาส์ ถ้าตรงขึ้นไป โรงแรมเราจะอยู่ตรงนู้น กล้อง electronic camera เอาไว้แบบ ดูวิว ส่องไกลๆคือการ์ดแปะได้นะ แต่กำลังงงอยู่ว่า ไอ้ น่าจะเป็น เจ้าพ่อเมืองของที่นี่นะ โกเรียวคาคุเป็นป้อมปราการนะ สมัยก่อนแต่เดี๋ยว ลงรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งว่า ประวัติที่มาที่ไปเป็นไง ซากุระน่าจะสวย หรือไม่นั้นก็มา แต่ตอนนี้ก็สวยกลางคืนก็น่าจะสวยตรงนั้นก็เป็นบ้านคน ฮิ จิ กาตา ผู้ ก่อตั้งโกเรียวคาคุ ป้อมปราการโกเรียวคาคุเป็นป้อมปราการแห่งนี้สร้างขึ้นโดยผู้สำเร็จราชการแทนโทกุงาวะเพื่อปกป้องช่องแคบซึงารุ จากการลุกรานของกองเรือรัสเซียโกเรียวคาคุ มีชื่อเสียงในฐานะที่ตั้งของการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของสงครามโบชิง โดยการต่อสู้ใช้เวลา1สัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 27 มิถุนายน คริสตศักราช 1869 ก็คงไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวเราสองคนคงจะเดินทางกลับไปที่ สถานีฮาโกดาเตะเดี๋ยวไปเดินดู ในตลาด อาซาอิจิอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรให้กินบ้างแต่เราตั้งใจว่าเดี๋ยวจะลองกินไข่หอยเม่นดู ว่า เมืองฮาโกดาเตะจะอร่อยไหม เดี๋ยวลงไปข้างล่างเราก็ไปขึ้นรถบัสฝั่งตรงข้าม เบอร์ 25 กลับไปที่สถานีฮาโกดาเตะ น่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 15 นาทีครับ ก็คงจะถึงที่ฮาโกดาเตะแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตลาดครับ
น่าจะปิดแล้ว
ไม่รู้ดิ ข้าวด้งหอยเม่นกับ
นะคะ
ครีม ดีกว่าโตเกียว
อืม โตเกียวมันไม่
บอกเลย สดมากไม่คาวเลย โอซาก้าก็เฉยๆ
อืม
อันนี้โกโบผสมแครอท ร้าน ไซอิจิ ร้านต่างๆ ซื้อซะหน่อย แต่ตอนนี้ยังอิ่มอยู่อ่ะ
จะใช่นะ
เนี่ยเดี๋ยวต้องลอง อันนี้ วันนี้ตัวใหญ่ไม่มีทำซาซิมิไม่ได้ ฮ่าฮ่าน้องยังอยู่ โดนแมวตกอีกรอบ เดี๋ยวเราจะเดินจากสถานีฮาโกดาเตะ ไปที่โกดังอิฐแดงอีกรอบหนึ่ง จะไปกินขนมร้านสนัฟเฟิล เห็นว่าอร่อยอยู่ เป็นโกดังแรก มีขนม ก็มี โอ้โห ขนมเพียบ
ลอซอ
โอ้โห เค้กน่ากินมากเลย มีตั้งหลายอย่างเลย
Yes. เอ๊ะ
ケーキ、two things in cake.
It's a tea.
Yes.
Hot tea.
พอแล้วนะ
Okay.
เดี๋ยวไปซื้อบัตรก่อนไปกินข้างบนไหม
はい、じゃあ1500円は5 inside counter after.
Okay. Yes. เป็น post office ที่ส่งไปรษณีย์อันนี้คือที่ทำการ
ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้ว
เรา
ก็ขอลองหน่อยละกัน เบอร์เกอร์ตัวตลกลัคกี้เปียโร
ดูเมนู
はい、ありがとうございます。1500円お預かりします。
อันนี้เราสั่งเป็นเบอร์เกอร์หมูกับเฟรนช์ฟรายทอดมานะครับ ถ้าน่ากินดูชีสเยิ้มเลย เดี๋ยวลองกินดูครับว่าอร่อยไหม หลังจากกินเสร็จเราก็เดินทางกลับโรงแรมเตรียมตัวเก็บของ พรุ่งนี้ต้องเดินทางเข้าโตเกียว แต่เช้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย